เอ่ออาจารย์ครับในเรื่องของสีผึ้งก็คือว่า ปัจจุบันเนี่ยคนที่เขาใช้สีผึ้งมหาเสน่ห์ต่างๆเนี่ยคือเขาจะชอบแบบถามว่าใช้ยังไงสียังไงอะไรยังไงแต่แต่ที่จริงแล้วเนี่ยคือผมเคยได้ยินมาว่าสีผึ้งเนี่ย เป็นเครื่องรางที่แบบ บางทีการใช้เนี่ยแค่พกก็พอแล้วมันจะเป็นจะต้องสีมันเหมือนแบบเป็นของดีอย่างหนึ่งที่ที่พกก็พอแล้วใช่ไหมอาจารย์
อ่าคือคือสีผึ้งเนี่ย เนื่องด้วยว่าสีผึ้งนี่เป็นเป็นวัตถุ หรือเครื่องรางที่ครูอาจารย์ท่านนะ ทุกสำนักอาจารย์เชื่อว่าทุกสำนัก
อืม
แล้วก็แม้กระทั่งตัวอาจารย์เองนี่เป็นเครื่องรางที่เน้นมากเน้นก็คือทำขึ้นมาเป็นพิเศษ
ครับ
ด้วยซ้ำกว่าวัตถุมงคลอื่นแล้วบางครั้งก็มีชนวนมวลสารหรือกรรมวิธีที่พิถีพิถันมากกว่าเครื่องรางอื่น ด้วยซ้ำ
อืม
บางทีนะเพราะว่าบางสีผึ้งบางตัวเนี่ยต้องเสกเป็นแรมปีแรมเดือนบางอาจารย์นี่เสกเป็นสิบปีก็ยังมีเลยนะเสกกว่าจะกว่าจะคือเป็นชนวนมวลสารหลักที่
ครับ
ใช้เอามาเป็นส่วนผสมในการทำเครื่องรางก็ดีในการลง
คือ อืม
วิชาต่างๆให้ลูกศิษย์สักเสกเลขยันต์หรือลงนะต่างๆเนี่ย
อืม
เป็นเป็นตัวหลักเลยที่ท่านทำเพราะฉะนั้น
คำว่ากรรมวิธีที่มันซับซ้อนนี่คือแสดงว่าต้องแบบซับซ้อนตั้งแต่กรรมวิธีในการหุงในการทุกอย่างใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการหุงหรือมวลสาร
ครับ
หรือพิธีกรรมหรือครูวิชาที่เสกลงไปเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากในในบางตำรับตำราในการทำเนี่ย บางบางสีผึ้งบางตัวนี่ ต้องใช้รอเลิก
ครับ
รอเลิกรอเวลาที่เหมาะสมอย่างเช่นจันทร์ซ้อนจันทร์อย่างเนี้ยอย่างเช่นจันทร์ซ้อนจันทร์หรือสีผึ้งกบกินเดือนอะไรพวกนี้
ครับ
หรือสีผึ้งอ่า ที่เสกในวันแรงๆล่ะ อย่างสีผึ้งจันทคาตอะไรพวกนี้กบกินเดือนพวกนี้แต่ต้องรอเวลาสีผึ้งพายเนี่ยก็ต้องรอพายที่มีอานุภาพที่ที่ตรงตามลาหรือว่าน
ครับ ครับ
หรือพวกมวลสารอื่นๆที่ ที่นำมาทำเพราะฉะนั้นสีผึ้งเองเนี่ยจึงเป็นเครื่องรางที่มี อานุภาพ
อืม
อานุภาพครอบคลุมโดยเฉพาะด้านเมตตามหาเสน่ห์หรือบางสำนักนี่ มีแม้กระทั่งป้องกันภูตผีปีศาจแล้วก็เป็นทางคงกระพันก็ยังมี
อืม ครับ
มีมีมีสีผึ้งหลายๆสำนักที่ทำไปในด้านเมตตาด้านคงกระพันด้านป้องกันภูตผีปีศาจ อ่า
ครับ คือครบเครื่องเลยใช่ไหมครับ
เพราะ ครบเครื่องในสีผึ้งเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวสีผึ้งเองเนี่ยจึงไม่ จึงไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องจะต้องใช้เอาไปทาปาก
เสมอไป
เออเอาไปทาเอาไปลูบเอาไปใช้เสมอไปเพียงเพียงแค่พกและอธิษฐานก็ดีแล้ว เออคำว่าสีนี่คือราศีราศีสง่าราศีผึ้งก็คือเป็นที่พึ่งอาศัยก็คือบุคคลผู้ใดที่มีสีผึ้งนั้นย่อม
ครับ
ย่อมมีสง่าและราศีและย่อมนำมาซึ่งความเมตตามาเสน่ห์ไปขอพึ่งพาอาศัยใครเขาก็เมตตาเอ็นดู
ครับ ครับ
เออจึงไม่จำเป็นต้องใช้ทาเสมอไป
คือ พูดง่ายๆก็คือว่าแค่พกเนี่ยมันก็เป็นเหมือน <tsk> มันเป็นเหมือนวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งที่แบบเป็นแหล่งรวมพลังงานดึงดูดเข้ามาเลยใช่ไหมอาจารย์แค่พกก็ดึงดูดเข้ามาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าสีผึ้งเนี่ยเป็นเป็นท่านได้ประจุดีแล้วเสกไว้ดีแล้วนี่มีมีอานุภาพดุจแก้วสารพัดนึกก็จะมีนะ
ครับ
สามารถแค่แค่เราเอามาอธิษฐานเอามา
พก
สวดเอามาพกนี่
อืม
มันก็มีอานุภาพแล้วเออเออ
มันเป็นพลังงานที่แผ่ออกไปเลยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องใช้ทาเสมอไป
ครับ
เออใช้พกแค่พกแค่ห้อยติดตัวหรือบางคนเอาไปเลี่ยมเลี่ยมห้อยติดตัวนี่ก็เออใส่หลอดใส่อะไรก็ก็ดี
ใส่หลอดบ้างอะไรบ้างฮะ
ดีดีเลยล่ะถือว่าดี
พูดง่ายๆคือเห็นเห็นมันเป็นเป็นแค่ตลับสีผึ้งธรรมดาเนี่ยแต่ถ้าบอกมันเป็นถ้าฟังจากที่อาจารย์เล่ามาเนี่ยมันเป็นเสมือนมันเหมือนราชาเครื่องรางอย่างหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์ที่มันครบเครื่องเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ทุกสำนักนี้
ครับ
ที่แม้กระทั่งอาจารย์เคยไปถามโบราณอาจารย์หรือครูบาอาจารย์เป็นผู้เฒ่าผู้โถทำไมก่อนถ้าถามบอก หลวงพ่ออาจารย์อะไรที่เป็นสุดยอดวิชาเสน่ห์ ทุกที่จะต้องกล่าวว่าสีผึ้ง
อืมจะต้องทำทุกที่ฮะ
เออทุกที่ต้องทำแม้กระทั่งแม้กระทั่งอาจารย์เองเนี่ยถ้ามาถามอาจารย์ว่า อะไรที่อาจารย์ว่าสุดยอดที่สุดในเรื่องเสน่ห์อาจารย์ก็จะตอบว่าสีผึ้ง
ครับ
เออเพราะว่าแม้กระทั่งน้ำมันเองอาจารย์ยังเอาสีผึ้งไปเป็น
หัวเชื้อใช่ไหม
หัวเชื้อในการทำเพราะว่าเพราะว่าน้ำมันเองนะมันเป็นน้ำ
อืม ครับ
มันก็ ง่ายที่จะง่ายที่จะคว่ำหรือระเหยหรืออะไรไปได้แต่สีผึ้งมันมันเป็นลักษณะของของเหลวที่แข็ง
อืม ของเหลว ครับ
แข็งตัวการการเก็บมันจึงง่ายกว่าน้ำมันเพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อเอามาทำมันก็ง่ายที่เราที่จะเอาไว้ผสมทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งทำมวลสาร เอาไปผสมเอาไปเตะเอาไปป้ายเอาไปทาหรือเอาไปลงหน้าหน้าท้องลูกศิษย์หรือเอาผสมทำน้ำมันมันมันเป็นหัวเชื้อที่ดีเพราะฉะนั้นการทำสีผึ้งจึงกับจึงพิถีพิถันมาก
ครับ บางบางครั้งเนี่ยจริงไหมครับเขาบอกว่าสีผึ้งเนี่ย ที่หุงที่ทำให้ดีแล้วปรุงดีแล้วเนี่ยแรงกว่าน้ำมันไพลใช่ไหมอาจารย์
แรงกว่าเพราะว่า สีผึ้งน่ะ เนื่องด้วยความเป็น เป็นเป็นความเป็นสีผึ้งนะมันมันใส่มวลสารไปเยอะใส่มวลสารใส่วัตถุธาตุได้เยอะไม่เหมือนน้ำมันน้ำมันก็ยังใช้ได้เฉพาะวัตถุธาตุบางชนิดที่เอาไปแช่ตอนนั้นแต่สีผึ้งมันกวนเข้าไปอยู่ในเนื้อ
อืม ครับ พูดง่ายคือแม้แต่
อืม
ทำสีผึ้งเนี่ยแม้แต่น้ำมันพรายก็จะต้องเอามาผสมใส่ใช่ไหมอาจารย์มาหุงในการหุงเข้าหากัน
ใช่ใช่ใช่มันมันมันเพราะว่าบางสำนักเขาก็ใช้น้ำมันพรายไปใส่
อืม
หลายๆสำนักที่ว่าเขาจะทำสีผึ้งก็เป็นหัวเชื้อ
ครับ
หัวเชื้อหลักเลยล่ะ
อืมอืม
ในการเอาไว้ทำวัตถุมงคลหรือเครื่องรางทุกชนิด
ครับ
อ่าเป็นเป็นตัวหลักตัวเด่นเลยตัวชูโรงเหมือนกันนะ
ครับพูดง่ายๆก็คือว่าสีผึ้งเนี่ยใครมีเนี่ยก็คือไม่จำเป็นเลยที่จะต้องสีไม่จำเป็นเลยแค่พกก็พอใช่ไหมครับ
เออ ใช่ครับแค่แค่เราพกเราห้อยติดตัวใช้อธิษฐานใช้ขอเหมือนกับวัตถุมงคลอื่นๆเหมือนกับเราห้อยพระเหมือนกับเราห้อยเครื่องราง
ครับ อืม
อื่นๆสามารถอธิษฐานได้เช่นเดียวกัน
ครับ แต่จริงๆแล้วถ้าฟังจากอาจารย์พูดผมก็ว่ามันมันเห็นด้วยนะคือ แม้แต่บางอย่างพระเครื่องหรือเครื่องรางบางอย่างที่เป็นเนื้อผงใช่ไหมครับมวลสารบางอย่างผสมก็ยังต้องใส่ตัวประสานใส่นั่นใส่นี่เข้าไปซึ่งมวลสารจริงๆอาจจะเจือจางลงบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับแต่สีผึ้งนี่คือมันเหมือนมันใส่แบบเต็มเต็มหมดแล้วอาจารย์นะมันสุดนะใส่ใส่ได้เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ แม้กระทั่งตัว ตัว
แล้วอนูอนูของมันนะเหมือนมันเข้าหากันด้วย
อนู อนูของสีผึ้งเองเนี่ยแม้กระทั่งแม้กระทั่งตัวสีผึ้งเองเนี่ยก็ยังไม่ใช่ว่าจะไปซื้อ ไปเอาอ่าก้อนขี้ผึ้งหรือไปเอา อะไรที่มันเป็นของเหลวมาทำนะ
ครับ
อย่างบางตำราเนี่ยต้องใช้ต้องใช้ผึ้งปิดปากผี
อืม
บางตำราเนี่ยใช้ใช้เทียนชัยเทียนที่
อืม
จุดในพิธีไหว้ครูพิธีมงคลต่างๆเป็นของมงคลที่มีอานุภาพมีมีของ
ครับ
อ่าอานุภาพยิ่งเป็นที่สถิตแห่งลุกขาเทวดาและครูอาจารย์ที่มาสถิตอยู่ในเทียนชัยนะคำว่าเทียนชัยก็คือเทียนประธานเพราะฉะนั้นจะเป็นที่สถิตแห่งเหล่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ครับ ครับ
บางอาจารย์ก็เอาเทียนชัยนั่นแหละมาทำสีผึ้ง เพราะให้บังเกิดอานุภาพมากในสีผึ้งนั้น
ครับอืมพูดง่ายคือแค่พกก็พอแล้วมันคือสุดยอดของวัตถุมงคลอย่างหนึ่งแล้วนะ
เป็นเป็นที่สุดแล้วครับสีผึ้งแต่ถ้าพูดถึงว่าเรื่องของเครื่องรางเนี่ยถือว่าเป็นถือว่าเป็นยอดที่สุดแล้ว
ครับแต่ทีเนี้ยนอกจากการพกแล้วเนี่ย บางสำนักเนี่ยที่เขาใช้แทนน้ำมันพรายเขาก็ใช้สีผึ้งไปป้ายคนเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่มีมีสีผึ้ง ที่ที่เขาทำขึ้นมาบางบางชนิดนี่ใช้ป้าย เอาไว้ป้ายเอาไว้แตะไม่ว่าจะเป็นแตะผู้คนให้หลงไหลแตะสิ่งของเอาไว้ค้าขายเขาก็มี
ครับ อืมแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมฟังจากอาจารย์พูดเนี่ยผมว่ามันเป็น ระหว่างสีผึ้งกับน้ำมันเนี่ยผมว่าสีผึ้งมันพกง่ายกว่าเลยนะ
พกพกง่ายกว่า
ใส่กระเป๋ากางเกงหรือใส่อะไรปุ๊บเนี่ยเวลาเวลาเราจะเปิดใช้เราก็ต้องเราก็หมุนได้เลยนะแต่ถ้าเป็นขวดน้ำมันบางทีต้องกว่าจะเปิดจุกกว่าจะอะไรใช่ไหมครับหกมั่งอะไรมั่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ มันมันมันยากต่อการพกเพราะว่ามันเป็นมันเป็นน้ำ
ครับ
ไม่รู้มันจะระเหยไม่รู้ว่าจะหกจะซึมแล้วแต่สีผึ้งมันเป็นวัตถุของเหลวที่ที่มันสามารถหนืดแข็งตัวมันจึงง่ายต่อการพกพาได้ทุกอย่าง
มันมีความหนึบอะเนาะเออ ครับ บางคนเนี่ยผมเห็น บางที่สีผึ้งบางที่เขามันมันแข็งอะถ้าออกมาแข็งเขาก็ไปปั้นเป็นลูกอมใส่ปั้นลูกอมแล้วก็ไปเลี่ยมติดตัวอะไรก็มีนะครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเพราะในสีผึ้งมันมีมวลสาร มีมวลสารที่ท่านเอาลงไปใส่เอาอะไรไปใส่
อืม ครับ
เพื่อเพื่อให้เกิดอานุภาพในสีผึ้งนะ
ครับ
ถึง จึงเวลามันถึงแม้มันจะแห้ง
ครับ
น้ำมันมันจะแห้งสีผึ้งจะแต่มันก็ยังคงเหลือมวลสารที่
ครับ
ที่ผ่านกับพิธีกรรม
ครับ
ที่ประทานการจูเป็นของมงคลของวิเศษที่อยู่ในสีผึ้งนั้น
ครับ
ยังมีอานุภาพเช่นเดิม